บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ที่ชมรายการผ่านทางช่องทาง TrustChannel ทุกท่านครับ ชื่อนี้อาจจะเป็นชื่อใหม่ ซึ่งท่านอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนครับเพราะเพิ่งมีที่นี่เท่านั้นเองจากสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครที่ร่วมมือกับสำนักจุฬาราชมนตรีในการที่เราได้มีนวัตกรรมรายการผ่าน TrustChannel ซึ่งเป็นชื่อที่ท่านจุฬาราชมนตรีได้ตั้งไว้ให้ ผมในฐานะที่เป็นประธานฝ่ายสื่อสารองค์กรของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครก็ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่บอกเล่าก้าวสิทธิ์พูดคุยกับผู้ชมรายการทุกคน เรามองเห็นว่าจริงๆแล้วคนรุ่นใหม่มักจะไม่ได้เห็นถึงสิ่งที่คนรุ่นเก่าหรือผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทำไว้อยากให้การรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครหรือองค์กรศาสนาได้ก้าวเข้าสู่ การรับรู้ของคนรุ่นใหม่ และในรายการเนี่ยนะครับท่านก็อาจจะมองเห็นว่าเอ๊ะเขาเอาใครมาออกรายการเอาใครมาพูดขอให้ท่านเชื่อได้เลยว่าเราจะเป็นการผสมผสานกันทั้งมีผู้ใหญ่และมีคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับท่านไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นนายแพทย์เป็นพยาบาลเป็นข้าราชการเป็นนักการทูตในสาขาวิชาชีพอื่นๆและรวมถึงเนื้อหาข้อมูลทางศาสนาทาง TrustChannel ของเราก็ได้ใช้นักวิชาการหลายท่านยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ลีกองเปงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อับดุลลอฮ์หนุ่มสุขอาจารย์โกเซมมั่นคงกอดีบุญล้อมศาสตร์และนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่จะได้มีโอกาสมาพูดคุยกับทุกท่านก็อยากจะให้สังคมประชาคมมุสลิมกรุงเทพมหานครหรือแม้แต่ภูมิภาคหรือจังหวัดอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารของเราจริงๆแล้วในตลอดระยะเวลาหลายปีที่เราได้มีโอกาสมาเป็นคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครผู้หลักผู้ใหญ่เขาได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมมุสลิมมากมายแต่สิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราขาดก็คือเขาไม่รู้ฉะนั้นเมื่อเขาไม่รู้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะบอกให้เขารู้ก็เรียนเชิญชวนเชิญทุกท่านให้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันผ่านรายการของ TrustChannel นะครับซึ่งดูแลและบริหารงานโดยฝ่ายสื่อสารองค์กรของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครครับก็อยากจะบอกเล่ากับท่านเพียงเท่านี้แหละครับทุกท่านได้มีโอกาสได้รับ ข่าวสารข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นช่องเป็นการที่ทำให้คณะกรรมการอิสลามจังหวัดผู้นำองค์กรศาสนาได้เข้าใกล้ชิดหมู่มวลสัปบุรุษของมัสยิดต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานคร187 มัสยิดและในส่วนอื่นๆของทุกภูมิภาคด้วยนะครับก็ฝากของรายการของ TrustChannel ไว้ซึ่งเราก็เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับที่ได้มาทำรายการในครั้งนี้อินชาอัลลอฮ์หวังว่าเราคงจะได้มีโอกาสพบกันอีกในโอกาสต่อๆไปครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์